สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ที มี Tips มาเล่าในครั้งที่ สิบสาม นี้นะคะ ก็จะเป็นการแนะนำตัว Tip and Tricks นะคะ ในการที่จะสร้างกราฟนะคะบน Excel อะค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจให้กับผู้ที่เราจะไปนำเสนอเขานะคะในปกติแล้วเนี่ยตัวกราฟนะคะที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีเป็นกราฟแบบง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเป็นกราฟแท่ง กราฟเส้นนะคะ กราฟวงกลม ก็เป็นแบบพื้นๆทั่วๆไปนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับเนื้อหาหรือว่าข้อมูลที่เราจะนำเสนอเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้เป็นรูปภาพเนี่ยค่ะ เข้าไปประกอบกับตัวกราฟของเราได้ด้วยนะคะในส่วนนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะของการที่จะใช้รูปภาพอะค่ะเข้ามาประกอบกับกราฟของเรานะคะ ในส่วนของรูปแบบแรกนี่คือจะเป็นการใช้รูปภาพนะคะแทนจำนวนนะคะ แทนจำนวนของข้อมูลหรือว่าตัวเลขที่เราจะนำเสนอนะคะ โดยใช้รูปภาพของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ หรือว่าเป็นพวกโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงตัวข้อมูลที่เราจะนำเสนอได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นลักษณะของตัวรูปภาพนะคะ แทนปริมาณนะคะ โดยใช้ระดับของสีนะคะ แทนปริมาณของตัวเลขหรือว่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้รูปภาพอะค่ะเข้ามานำเสนอข้อมูลแทนที่จะเป็นกราฟแท่งหรือว่ากราฟเส้นธรรมดาได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการที่เราจะสร้างเป็นลักษณะของกราฟแบบนี้นะคะ หรือว่าหรือว่าแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ โดยเริ่มต้นจากเราต้องมีข้อมูลก่อนนะคะ เราต้องมีข้อมูลก่อน สมมตินะคะ ตัวอย่างนี้จะเป็นข้อมูลของผลไม้นะคะ เราต้องการที่จะ present ออกมาเป็นการขายผลไม้ของในแต่ละเดือนนะคะ เราก็จะทำการสร้างเป็นกราฟแท่งนะปกติก่อน แล้วก็มาทำการปรับแต่งนะคะ ให้มีเป็นลักษณะของรูปภาพประกอบด้วยนะคะ เริ่มต้นจากเราจะนำข้อมูลก้อนนี้นะคะ เลือกข้อมูลก่อนเลย แล้วก็มาคลิกที่แท็บ Insert นะคะ มาที่กลุ่มคำสั่งของชาร์ตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของชาร์ตต่างๆ ตามมาตรฐานที่เขามีเตรียมไว้ให้เรานะคะ เราจะเลือกเป็นรูปแบบของการสร้างกราฟแท่งนะคะ ที่เป็นแบบสองมิตินะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้จะเห็นว่าโดยปกติตามข้อมูลของเราแบบนี้นะคะ เวลาที่สร้างกราฟออกมาปุ๊บ ที่ตัวกราฟที่ได้ออกมาเนี่ยค่ะ คือแต่ละแท่งเนี่ยคือจะแทนแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็แต่ละกลุ่มตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้แต่ละชนิดนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะให้แต่ละแท่งอะค่ะแทนผลไม้แต่ละชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะต้องมีการปรับนะคะ ในส่วนของตัวการแสดงผลของกราฟนิดนึงนะคะ เราจะมาที่ในส่วนของแท็บChart Design นะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งคือ Switch Row Column ก็คือปรับการแสดงผลของกราฟนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าในตอนนี้เนี่ย ในส่วนของแกนแนวนอนนะคะ จะเป็น ชื่อเดือนนะคะ แล้วก็กราฟแต่ละแท่งเนี่ยก็จะเป็นผลไม้แต่ละชนิดแล้วนะคะ อันนี้คือก็ใกล้เคียงกับที่เราต้องการแล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะให้เป็นลักษณะของกราฟแท่งสีทึบๆแบบนี้นะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนแท่งที่เป็น Apple เนี่ยค่ะ ให้มีรูปภาพเป็น Apple นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเตรียมรูปภาพก่อนนะคะ รูปภาพนี่เราอาจจะไปหาดาวน์โหลดนะคะ มาจากในในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรูปภาพที่ค้นหาจากในโปรแกรม Excel เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้สำหรับ search หารูปภาพได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของรูปภาพเนี่ยคือมีเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ ก็จะคลิกที่แท่งกราฟนะคะ แท่งแรกที่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นรูป Apple ก่อนนะคะ จากนั้นให้เราคลิกเมาส์ขวานะคะ แล้วก็เลือกคำสั่งคือ Format Data Series เขาก็จะเปิดเป็น pane ของ Format Data Series ขึ้นมานะคะ ทีนี้ในส่วนของการตกแต่งเนี่ย เราจะมาคลิกที่ Fill and Line นะคะ Fill and Line แล้วก็มาคลิกที่กลุ่มของ Fill นะคะ เราต้องการจะใช้เป็นรูปภาพนะคะ แทนเป็นสีพื้นธรรมดาเนี่ย เราก็จะเลือกมาที่คำสั่งตัว option นี้นะคะ เป็น Picture or Texture Fill แล้วก็มาคลิกที่ปุ่ม Insert นะคะ จากนั้นก็จะปรากฏเป็น window ของการ Insert Picture ขึ้นมา เราก็จะทำการไปเลือกรูปภาพ อย่างที่บอกนะคะว่าจะเป็นการเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้แล้ว ก็จะเลือกเป็น from a file หรือถ้าเกิดต้องการจะไปค้นหารูปภาพนะคะ ที่ Microsoft เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Stock Image หรือว่าเป็น Online Picture ก็ได้ หรือจะใช้เป็นไอคอนนะคะ ตัวไอคอนที่ในโปรแกรม Word Excel PowerPoint เนี่ยค่ะ เขาจะมีไอคอนเตรียมให้เราใช้คล้ายๆกับ symbol นะคะ เป็นพวกสัญลักษณ์ต่างๆก็ได้ เดี๋ยวตัวอย่างนี้จะเป็นการเลือกจากไฟล์นะคะ ก็จะเลือกเป็นคำสั่ง from a file แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะคะ ที่เราทำการจัดเก็บข้อมูลนะคะ ที่เป็นรูปภาพของเรา อันนี้ตัวอย่างคือเป็นรูปภาพ Apple นะคะ ไฟล์จะนามสกุล พี เอ็น จี นะคะ หรือว่าจะเป็น เจ พี จี ก็ได้นะคะ เราก็เลือกมา เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Insert ค่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ตัวแท่งกราฟ Apple ก็จะเป็นรูป Apple แล้ว แต่ทีนี้ในส่วนของสัดส่วนนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาจะทำการใช้รูปภาพอะค่ะ ยืดนะคะ ขนาดให้เต็มแท่งกราฟของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการจะปรับสัดส่วนให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เรามาดูคำสั่งทางด้านขวามือนะคะ ที่ Format Data Series Pane ตรงนี้ ในส่วนของ Option Default เนี่ยจะเป็น Stretch ก็คือจะยืดรูปภาพให้เต็มเต็มแท่งกราฟนะคะ เราลองเลือกเป็นแบบ Stack ดูอพอเป็นแบบ Stack ปุ๊บเขาก็จะทำการปรับขนาดรูปภาพค่ะ ให้เล็กๆ แล้วก็มาซ้อนๆกัน ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือตามความเหมาะสมที่โปรแกรมเขาปรับขนาดรูปภาพให้นะคะ ก็จะได้ขนาดประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะทำเป็นเหมือนกับเป็นกราฟรูปภาพ แล้วก็บอกเลยว่า หนึ่ง รูปของเราเนี่ยแทนกี่หน่วยนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับได้โดยให้เรามาคลิกนะคะที่ Stack and Scale Width นะคะ แล้วก็ที่ช่อง Unit Picture นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับตัวเลขได้ Default จะเป็นเลขหนึ่งอยู่นะคะ ก็จะไม่เห็นรูปภาพเลย แต่ถ้าเกิดจะดูจากสเกลของเราเนี่ยหนึ่งช่องของเราเนี่ยคือ หมื่น ใช่ไหมคะ เราก็จะพิมพ์ตัวเลขลงไปว่า หมื่น นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่ม enter ปุ๊บ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าในสเกลของเราตรงนี้นะคะ หนึ่งรูปก็คือแทน หมื่น นะ พอมาที่ สองหมื่น ก็จะมีอีกรูปหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นรูปภาพอะค่ะแทนปริมาณหรือว่าจำนวนของสิ่งของนะคะ แล้วก็ทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะทราบว่าอันนี้คือเป็น Apple นะคะ ขายได้เท่าไหร่ก็จะโชว์ขึ้นมาตามสเกลตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดต้องการจะทำกับแท่งอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นแท่งที่สองเนี่ยต้องการจะทำเป็นรูปองุ่นนะคะ ก็มาคลิกที่แท่งที่สองได้เลยนะคะแล้วก็มาคลิกที่ Picture or Texture Fill เหมือนเดิม คลิกที่ปุ่ม Insert นะคะ แล้วก็มาเลือกรูปภาพ อันนี้เป็น Grape นะคะ ก็เลือก Grape มา แล้วก็มาปรับสเกลนะคะ สมมุติว่า หนึ่ง รูปจะให้แทน หมื่น เช่นเดียวกัน แล้วก็ปรับตัวเลขลงไปนะคะ ส่วนแท่งที่สามตรงนี้จะเป็น Banana นะคะ ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ไปเลือกรูปภาพ Insert เข้ามานะคะ แล้วก็ปรับ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็ดูมองเห็นข้อมูลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูเข้าใจง่ายขึ้นด้วยนะคะ ว่านี่คือเป็นแท่งกราฟของ Banana นะ ไม่ต้องมาดูว่าแท่งสีนี้คืออะไรนะคะ ใช้ดูจากรูปภาพได้เลยแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่นำเสนอข้อมูลที่มีลักษณะของ product สินค้าต่างๆนะคะ ที่มีโลโก้ใช้เป็นโลโก้แทนก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นรูปภาพสมมุตินะแทนก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นกราฟที่เป็นรูปภาพแบบนี้ออกมาได้ แล้วก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว Legend ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นใช้เป็นลักษณะของตัวรูปภาพเนี่ยค่ะ ประกอบเข้ามาด้วยถ้าเห็นว่าเราขยายเห็นไหมคะ ก็จะมีเป็นรูปนะคะ ตามที่เราทำการปรับแต่งนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งในการปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นการใช้งานในส่วนของคำสั่งของชาร์ตตามปกตินะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของการปรับแต่งแท่งกราฟนะคะ โดยการใช้รูปภาพเข้ามาแทนนะคะะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอแอบตัวนี้ไปไปก่อนแล้วกัน สมมติว่าเป็นตัวนี้บ้าง ถ้าเป็นข้อมูลแบบนี้นะคะ สมมติเราจะให้เป็นโลโก้นะคะ แสดงเป็นโลโก้ของแต่ละโปรแกรมนะคะ ว่าแต่ละโปรแกรมเนี่ยมีการใช้งานนะคะ มากน้อยแค่ไหนแต่ละปีเนี่ย สมมุติเราก็จะเลือกข้อมูลก่อน แล้วก็มาคลิกที่แท็บ Insert เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาคลิกที่ Insert Column เลือกเป็น ทู ดี Column นะคะ ตรงนี้ อันนี้เหมือนเดิมค่ะ ต้องการที่จะให้ในส่วนนี้จะแสดงเป็นปีนะคะ ในแกนแนวนอนเนี่ยจะให้แสดงเป็นปี แล้วก็ switch row column นิดนึง เพราะฉะนั้นตอนนี้แต่ละแท่งเนี่ยก็จะเป็นแต่ละโปรแกรมละนะ ก็คลิกลงไปที่แท่งกราฟข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราคลิกลงไปที่แท่งกราฟเนี่ย จะต้องมีการ selection หรือว่าเลือกเนี่ยทั้ง ทั้งหมดนะคะ ของที่เป็นแท่งกราฟที่เป็น Yammer แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิกลงไปที่แท่งนี้ อย่างเดียว อันนี้หมายความว่าเฉพาะแท่งนี้แท่งเดียวนะคะ เวลาปรับรูปภาพเนี่ยก็จะเปลี่ยนแค่แท่งนี้แท่งเดียว เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดูด้วยว่าจุดเนี่ยขึ้นมาล้อมรอบแท่งที่เป็น Yammer ของทั้งสองปีหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวคลิกข้างนอกก่อน แล้วก็มาคลิกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ต้องมีจุดนะคะ ล้อมรอบแบบนี้ทั้งสองแท่ง แล้วค่อยมาทำการปรับนะคะ มาที่ Picture Texture Fill แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Insert มันอาจจะค้างเป็นรูปเดิมๆก่อนไม่เป็นไรนะคะ อันนี้สมมติเป็น Yammer ก็เลือกเป็นโลโก้นี้ อันนี้เราก็ต้องเตรียมรูปภาพมาไว้ก่อน นะคะ แล้วก็อาจจะเลือกเป็นแบบ stack ก็ได้ อันนี้เป็นในส่วนของ Teams นะคะ ก็เลือกเป็นรูปภาพ ของทีม ตรงนี้เวลาที่จะใช้รูปภาพอะค่ะมาประกอบ แนะนำนะคะว่าควรจะเป็นรูปภาพที่มีลักษณะพื้นหลังอะโปร่งใส นะคะ ก็จะทำให้เห็นเป็นโลโก้หรือว่าเป็นรูปภาพแต่ละอันเนี่ย ชัดเจนนะคะ คือถ้าเกิดไปเลือกรูปภาพที่มี background เนี่ยมันอาจจะเหมือนเป็นกราฟแท่งแล้วก็มีเป็นรูปไปแปะๆไว้แค่นั้นเองนะคะ อันนี้น่าจะใช้เป็นรูปภาพที่ เป็นพื้นหลัง โปร่งใสนะคะ ก็จะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น อ่ะโอเคค่ะ อันนี้ลองทำให้ดูนะคะ ลักษณะของกราฟแท่งที่ใช้รูปภาพนะคะมาประกอบ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะที่ต่อไปมาดูอีกรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สมมติว่าอันนี้จะใช้เป็น สมมติว่าไปทำแบบสำรวจมานะคะ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายแล้วกัน แล้วก็มีการโหวตโพลของเราเนี่ยสองกลุ่มด้วยกันนะคะ คือผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ แล้วก็มีเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้มาให้ เราก็จะเตรียมข้อมูลของเราก่อนนะคะ สมมติว่าผลโพลของผู้ชายเนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนเต็มทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้หญิงเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สองตัวนี้คือรวมกันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ สรุปนะคะ ออกมาในรูปแบบของกราฟ นะคะ จริงๆก็เป็นแบบของกราฟ กราฟแท่งก็ได้นะคะ แต่อาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ สมมุติว่าเราอยากจะให้แสดงผลออกมาเป็นรูปแบบของ รูปผู้หญิงกับรูปผู้ชายนะคะ แล้วก็เวลา แสดงเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ให้เห็นเป็นระดับสีนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้วิธีการทำนะคะ เริ่มต้นเลยคือเราจะเริ่มจากการสร้างกราฟแบบธรรมดาก่อน นะคะ แล้วก็ต้องมีการเตรียม ตัว เขาเรียกว่าเป็นรูปภาพนะคะ หรือว่าตัวไอคอนนะคะ ที่จะมาใช้แทนในกราฟแท่งของเราให้เป็นพวกรูปผู้หญิงผู้ชายแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวจะไปค้นหารูปนะคะ ที่เป็นรูปเวกเตอร์ค่ะ ที่โปรแกรมเขามีเตรียมไว้ให้ เป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายก่อนละกัน วิธีการนะคะ เราจะมาคลิกที่แท็บ Insert นะคะ แล้วก็คลิกที่ไอคอน เราใช้ไอคอนนะคะเข้ามาช่วย พอคลิกที่ไอคอนแล้วนะคะ ก็จะปรากฏเป็น Windows ของ Insert Icon ขึ้นมา เราต้องการที่จะค้นหารูปผู้ชายผู้หญิงลองพิมพ์ keyword เป็นคำว่า human ก็ได้ค่ะ จะเจอทั้งรูปผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ แล้วก็จะคลิกเลือกทั้งสองรูปนี้เลย แล้วก็ insert เข้ามา โอเคนะคะ ตอนนี้เราจะได้เป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายมาแล้ว แต่ว่าจะเป็นรูปสีทึบแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองปรับขนาดนะคะ สมมุติกราฟเราอยากจะให้แสดงขนาดประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เราทำการนำสีพื้นออกไปนะคะ นำสีพื้นออกไปก็คือจะคลิกที่ Graphic Fill นะคะ แล้วก็เลือกเป็น No Fill แล้วก็ใส่สีเส้นขอบแทนนะคะ จะทำเป็นลักษณะของโปร่งใสอะค่ะ มีแค่เส้นขอบพอ อันนี้สมมุติว่าเป็นผู้ชายใช้เป็นสีน้ำเงินละกัน แล้วก็เป็นผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็น no fill ไปก่อน แล้วก็สีของเส้นขอบนะคะ สมมุติจะให้เป็นสีชมพู อันนี้เราสามารถเข้าไปเลือกปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้ อขอโทษค่ะ สี สีพื้นไม่มีเนาะ แต่ว่าสีเส้นขอบนะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เราทำการ copy นะคะ ทั้งสองรูปนี้หรือสองไอคอนนี้ค่ะ มาเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ แต่ว่าไอคอนในชุดนี้ค่ะ จะทำเป็นสีทึบนะคะ จะทำเป็นสีทึบแบบนี้ อ่ะ โอเค อันนี้คือการเตรียมนะคะ ว่าเราจะใช้สองรูปหรือสองไอคอนนี้ค่ะ ไปประกอบกับในกราฟของเรานะคะ อันนี้เราเตรียมรูปเสร็จเรียบร้อยพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะ มาดูที่ตัวข้อมูลนะคะ เราจะสร้างกราฟขึ้นมาคอยไว้ก่อนนะคะ เราจะเลือกข้อมูลค่ะ เลือกข้อมูลที่จะสร้างกราฟนะคะ เลือกเฉพาะตัวเลขตรงนี้พอ แล้วก็มาคลิกที่แท็บ Insert นะคะ เลือกสร้างกราฟเป็นแบบ ทู ดี Column นะคะ เราจะได้เป็นลักษณะของกราฟขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้จะเห็นว่ากราฟแท่งนี้คือเท่าไหร่คะ แท่งนี้คือ เอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แท่งนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แท่งนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แท่งนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็แท่งนี้เนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูไปแล้วตรงนี้คือของผู้ชายนะคะ อันนี้คือเป็นกลุ่มกราฟที่เป็นของผู้หญิงนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือเราจะทำการเลือกแท่งกราฟที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของผู้ชายนะคะ แล้วก็ทำการ Copy นะคะ Copy ด้วยการใช้ Shortcut Key นะคะ กดปุ่ม Ctrl C เลือกรูปภาพที่เป็นโปร่งใสนะคะ Ctrl C แล้วก็มาคลิกที่แท่งกราฟที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชาย นะคะ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะเลือกแท่งกราฟนะคะ ที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงค่ะ แล้วก็มาคลิก Copy นะคะ ตัว รูปโปร่งใสของผู้หญิง แล้วก็มาคลิกที่แท่งกราฟนี้ แล้วก็วางลงไป ใช้เป็น Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะคะ อันนี้คือแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้น สิ่งที่เป็นตัวเลขที่เขาได้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้ ไอคอนที่เป็นรูปทึบเนี่ยค่ะ เข้ามาแทนที่นะคะ เราก็จะคลิกเลือกรูปผู้ชายที่เป็นรูปทึบ Ctrl C นะคะ Copy แล้วก็มาวางไว้ที่ ส่วนของที่เป็นแท่งของผู้ชาย แล้วก็ Ctrl V แบบนี้นะคะ ส่วนของผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน ก็คลิกเลือก Ctrl C นะคะ แล้วก็มาคลิก Ctrl V นะคะ จากนั้นเราจะต้องนะคะ ปรับสเกลนะคะของ สัดส่วนตรงนี้ก่อนว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องแสดงผลประมาณแค่ไหนนะคะ โดยให้เรามาคลิกเลือกแท่งที่เป็นของผู้ชายที่เป็นรูปทึบเนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาคลิกที่ แท็บ ที่คำสั่งนะคะ format data data point นะคะ format data point ตรงนี้ แล้วก็มาคลิกที่ fill and line นะคะ แล้วเลือกเป็น แบบ stack and scale with นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องปรับตัวเลขนะคะ ให้ใช้สเกลตามที่ตามค่าของตัวเลขจะได้เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันของผู้หญิงนะคะ ก็มาคลิกแล้วก็เลือกเป็น stack and scale with เห็นไหมคะ ตอนนี้คือเราจะได้สัดส่วนออกมาแล้วว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายแสดงผลแค่นี้นะคะ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงแสดงผลแค่นี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะ คือเราจะเอาสองรูปนี้ค่ะ มาซ้อนทับกันนะ มาซ้อนทับกัน ให้เราคลิกเลือกที่แท่งกราฟไหนก็ได้นะคะ อ่า คลิกเลือกแท่งกราฟไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มาที่ในส่วนของ อ่า format data point นะคะ เขาจะมีส่วนนี้ นะคะ อ่า แล้วก็จะมีในเรื่องของการ อ่า ปรับในส่วนของ overlap นะคะ overlap ก็คือเอามาซ้อนทับกัน อ่า สมมุติเราต้องการที่จะให้มันซ้อนทับกัน นะคะ เราก็เลื่อนมาทางด้านขวาสุด คือซ้อนทับกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะเห็นว่าเขาจะเอาแท่งกราฟที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มา ทับกันกับแท่งกราฟที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันโปร่งใสกับแท่งกราฟที่เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นทึบ ก็จะเหมือนกับว่า อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเท่านี้ เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการจะปรับความอ้วนความผอมของตัวกราฟเนี่ย เราก็จะปรับในส่วนของ gap นะคะ gap width ตรงนี้ นะคะ ถ้าเกิดว่าปรับบอกไม่มี gap width เลยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยรูปก็จะอ้วนหน่อย แต่ถ้าเกิดไม่สวยก็สามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มเติมได้ นะคะอ่ะนี่ก็จะเป็นกราฟที่เราได้ออกมาแล้วนะคะว่าเป็นกราฟที่แสดงปริมาณนะคะหรือเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงกับผู้ชายนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าในส่วนของแกนเนี่ยค่ะต้องการที่จะให้แสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หรือบางทีอาจจะใช้เป็นให้โชว์ Data Label ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่นะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้โชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คลิกเลือกมาที่ Chart Design นะคะแล้วก็ Select Data ในส่วนของการแสดงผลค่าตรงนี้นะคะปกติจะเป็น หนึ่ง สอง อยู่แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Edit นะคะแล้วก็มาเลือกให้แสดงเป็น หกสิบ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เห็นไหมคะเสร็จแล้วก็โอเคไปนะคะแล้วก็โอเคส่วนถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้แสดง Legend ตรงนี้นะคะก็คลิกยกเลิกไม่ต้องแสดงก็ได้ไม่ต้องการให้แสดงสเกลตรงนี้เราสามารถที่จะปรับได้ตามปกติอยู่แล้วนะคะในส่วนของแท่งกราฟตรงในส่วนของแกนเนี่ยไม่ต้องการให้แสดงแกนแนวตั้งนะคะเพราะว่าเรามีตัวเลขเปอร์เซ็นต์บอกตรงนี้อยู่แล้วก็ทำลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าไม่ต้องการให้แสดงเป็นเส้น grid line ก็เอา grid line ออกได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่เราก็สามารถที่จะปรับขนาดได้ส่วนอื่นๆก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามปกตินะคะจะบอกจะพิมพ์เป็นชื่อกราฟอะไรก็สามารถคลิกพิมพ์ลงไปตรงนี้ได้นะคะอ่ะอันนี้คือเป็นการใช้รูปภาพนะคะเข้ามาแสดงเป็นกราฟนะคะแล้วก็บอกสัดส่วนหรือปริมาณของข้อมูลของเราได้นะคะในลักษณะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะโอเคค่ะอันนี้คือในส่วนของการแนะนำนะคะการใช้รูปภาพนะคะเข้ามาประกอบกับข้อมูลของเราเพื่อให้การนำเสนอของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็หวังว่าในส่วนของการแนะนำทิปทริคนะคะการใช้รูปภาพเข้ามาประกอบกับกราฟของเราเนี่ยคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้เข้าชมในวันนี้บ้างนะคะสำหรับ Tip and Trick ในวันนี้นะคะคงจบแค่นี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพบกันในเดือนหน้านะคะตามติดตามนะคะว่าจะมีหัวข้อที่น่าสนใจอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ